หมื่นล้านบาท ตัวเลขนี้ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขบนแผ่นกระดาษงบประมาณเท่านั้น แต่มันคือหมัดเหล็กอันทรงพลังที่ฟาดลงไปกลางกระดานภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังตึงเครียดอย่างยิ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลองมองดูความเป็นจริง เมื่อวอชิงตันตัดสินใจวางเงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ไว้ในมือของรัฐบาลไทย พวกเขาไม่ได้ทำไปเพื่อการกุศล แต่นี่คือคำประกาศทางการเมืองที่หนักแน่น เป็นการดำเนินงานแบบเลือกคนที่ใช่ เพื่อยืนยันว่าประเทศไทยคือด่านหน้าที่สำคัญที่สุด เป็นป้อมปราการที่ไม่มีวันล่มสลายในยุทธศาสตร์การรักษาความมั่นคงในภูมิภาคของสหรัฐอเมริกา ทำไมต้องเป็นหมื่นล้านบาท และทำไมต้องเป็นตอนนี้ เรากำลังอยู่ในยุคที่คลื่นอาชญากรรมเทคโนโลยีระดับสูงกำลังทำลายล้างสังคมอย่างรุนแรงยิ่งกว่าสงครามในรูปแบบดั้งเดิม งบประมาณก้อนนี้คือเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนเครื่องจักรสงครามดิจิทัลขนาดมหึมา มันถูกจัดสรรอย่างประณีตและซับซ้อน ตั้งแต่การอัปเกรดระบบเฝ้าระวังดาวเทียมวงโคจรต่ำ การติดตั้งสถานีรับส่งสัญญาณข่าวกรองตลอดแนวชายแดน ไปจนถึงการฝึกอบรมกองกำลังพิเศษระดับหัวกะทิ ที่ติดตั้งอาวุธที่ทันสมัยที่สุดแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี่คือการเตรียมพร้อมสำหรับการบุกโจมตีแบบเบ็ดเสร็จ เป็นยุทธการกวาดล้างที่ขุมกำลังอาชญากรรมในพื้นที่สีเทาทุกกลุ่มต้องหวาดกลัว ลองจินตนาการดู เงินจำนวนนี้กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าของกองกำลังความมั่นคงไทยไปอย่างสิ้นเชิง จากหน่วยลาดตระเวนแบบเดิม เรากำลังก้าวไปสู่กองทัพดิจิทัลที่มีความสามารถแบบดวงตาเทพ ที่มองทะลุทุกซอกมุมที่ลับที่สุด วอชิงตันมองเห็นช่องโหว่ด้านความมั่นคงขนาดใหญ่ ที่ถูกเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา และหมื่นล้านบาทนี้คือวัสดุในการสร้างกำแพงไฟ หรือ firewall ที่ไม่มีใครเจาะทะลุได้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทอง แต่เป็นการถ่ายโอนอำนาจและเทคโนโลยีขั้นสูงสุด สหรัฐกำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังทั่วโลก ขุมกำลังใดก็ตามที่กล้าคุกคามเสถียรภาพของพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ของพวกเขา จะต้องเผชิญกับขุมพลังที่เหนือกว่าอย่างท่วมท้น ความสั่นสะเทือนจากงบประมาณนี้เริ่มแผ่กระจายไปทั่วเมืองหลวงในภูมิภาค ในกรุงเทพ ความเชื่อมั่นกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน เมื่อเรามีทรัพยากรในมือเพื่อปกป้องประชาชนจากขบวนการคอลเซ็นเตอร์ที่กลายเป็นภัยระดับนานาชาติ ในขณะเดียวกัน ในพื้นที่มืดมนอีกฝั่งของชายแดน ความตื่นตระหนกเริ่มขยายตัว ผู้ที่กุมบังเหียนเขตเศรษฐกิจพิเศษและพื้นที่สีเทาอันแปดเปื้อนอาชญากรรมกำลังเผชิญกับความจริงอันโหดร้ายว่า ยุคสมัยของการใช้อิทธิพลมืดและการหลบซ่อนได้มาถึงจุดจบแล้ว หมื่นล้านบาทนี้คือคำตัดสินประหารชีวิตสำหรับพฤติกรรมที่กอบโกยผลประโยชน์บนหยาดเหงื่อและน้ำตาของประชาชน ประเทศไทยในวันนี้ไม่ได้สวมบทบาทเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่นิ่งเฉยอีกต่อไป ด้วยการสนับสนุนเชิงยุทธศาสตร์นี้ เราได้กลายเป็นผู้กุมพวงมาลัย เป็นผู้กำหนดกฎกติกาใหม่ในลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่าง นี่คือเกมที่ยุติธรรม ที่ซึ่งความถูกต้องถูกติดตั้งอาวุธจนครบมือโดยมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก เราไม่เพียงแต่กำลังกู้ระเบิดใต้ดินเท่านั้น แต่เรากำลังรื้อถอนกำแพงที่ขวางกั้นความเจริญและความโปร่งใสของชาติ เตรียมใจให้พร้อม เพราะนี่เป็นเพียงเสียงปืนนัดแรกของซีรีส์เหตุการณ์สะเทือนขวัญที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปอย่างสิ้นเชิง ระเบียบโลกใหม่กำลังถูกสถาปนา และประเทศไทยคือศูนย์กลางของขุมพลังนั้น หากส่วนแรกคือเสียงปืนนัดแรก ส่วนที่สองนี้คือช่วงเวลาที่เราจะเปิดโปงโฉมหน้าของศัตรูที่แท้จริง ศัตรูที่เรากำลังเผชิญหน้าไม่ได้ถือปืนในสนามรบแบบดั้งเดิม พวกมันคือสัตว์ร้ายดิจิทัลที่ซ่อนตัวอยู่หลังหน้าจอคอมพิวเตอร์ ขับเคลื่อนอาณาจักรอาชญากรรมข้ามชาติที่ผู้เชี่ยวชาญขนานนามด้วยชื่ออันน่าสะพรึงกลัวว่า ทุนสีเทา นี่ไม่ใช่แค่กลุ่มมิจฉาชีพรายย่อย แต่มันคือระบบนิเวศของอาชญากรรมที่มีการจัดตั้งอย่างเป็นระบบ และขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีที่ซับซ้อนจนเหลือเชื่อ พวกมันได้เปลี่ยนพื้นที่ชายนานอันห่างไกลเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแห่งอาชญากรรม ที่ซึ่งกฎหมายเอื้อมไม่ถึง และความเจ็บปวดของเหยื่อนับล้าน คือผลกำไรของพวกมัน ลองมองลึกลงไปในโครงสร้างของกลุ่มบริษัท คอลเซ็นเตอร์ เหล่านี้ นี่คือโรงงานผลิตความลวงในระดับอุตสาหกรรม พวกมันแบ่งโครงสร้างเป็นหลายระดับ ตั้งแต่ระดับล่างสุดคือพวกที่ทำหน้าที่โทรศัพท์โดยตรง ถูกเรียกว่านักล่า ไปจนถึงแผนกเทคนิคที่เชี่ยวชาญการสร้างแอปพลิเคชันปลอม เว็บไซต์ธนาคารเสมือนจริงที่เหมือนจริงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และเหนือสิ่งอื่นใดคือเจ้าพ่อทุนสีเทา ผู้ที่ใช้เงินสกปรกจากการค้ามนุษย์ ยาเสพติด และการพนัน มาลงทุนซ้ำในเทคโนโลยีการฉ้อโกง พวกมันไม่ได้เพียงแต่หลอกเงินของคุณ พวกมันกำลังทำลายโครงสร้างความเชื่อมั่นของสังคม เปลี่ยนคนสุจริตให้เป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวเพียงแค่การโทรศัพท์สายเดียว สิ่งที่เรียกว่าทุนสีเทานี้ขับเคลื่อนอย่างไร มันคือสายน้ำที่ไหลเวียนไม่หยุดของเงินสกปรก เงินจากการฉ้อโกงถูกรวบรวมผ่านบัญชีม้านับพันบัญชี จากนั้นถูกส่งไปยังบ่อนคาสิโนขนาดใหญ่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ที่นั่นผ่านธุรกรรมการพนันอำพรางและระบบแลกเปลี่ยนเงินใต้ดิน เงินเหล่านี้ถูกฟอกจนสะอาดหมดจด ก่อนจะไหลกลับเข้าสู่ระบบการเงินในรูปแบบของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจบังหน้า นี่คือวงจรอาชญากรรมที่ไม่มีที่สิ้นสุด ที่ซึ่งทุกบาททุกสตางค์ที่หลอกได้จากคนไทย จะถูกนำไปซื้ออุปกรณ์เพิ่ม จ้างคนเพิ่มเพื่อหลอกให้มากขึ้น เรากำลังเผชิญกับหนวดปลาหมึกยักษ์ที่ทุกหนวดกำลังดูดเลือดจากเศรษฐกิจของภูมิภาค
เนื้อหาที่ระทึกใจที่สุดคือ วิธีที่พวกมันเปลี่ยนมนุษย์ที่ทุกข์ยากเป็นเครื่องมือ เยาวชนนับพันจากทั่วภูมิภาคถูกหลอกไปชายแดน ด้วยคำสัญญาเรื่องงานสบายรายได้ดีในคาสิโนหรูหรา แต่ความจริงที่รอพวกเขาคืออาคารกักขังที่มีลวดตรำหนามล้อมรอบ คือการลงโทษทางร่างกายที่โหดร้ายมากหากทำยอดหลอกไม่ถึงเป้าหมาย พวกเขาถูกบีบคั้นให้กลายเป็นอาชญากรโดยไม่เต็มใจ ทุกวันต้องทำการหลอกลวงคนในบ้านเกิดชาติตนเองนับร้อยสายภายใต้การควบคุมของมือปืนรับจ้าง นี่คือใบหน้าที่โหดร้ายที่สุดของอาณาจักรทุนสีเทา พวกมันไม่เพียงแต่ปล้นเงิน แต่มันปล้นทั้งศักดิ์ศรีและความเป็นมนุษย์ไปพร้อมกัน แต่จำไว้ว่าการปรากฏตัวของระบบความมั่นคงใหม่จากพันธมิตรไทยสหรัฐ คือศัตรูตัวฉกาจของพวกมัน ด้วยเงินหมื่นล้านบาท ประเทศไทยกำลังติดตั้งระบบ เอ ไอ Deep Packet Inspection เทคโนโลยีที่มีความสามารถในการถอดรหัส และวิเคราะห์ Package Data อินเทอร์เน็ตแบบเรียลไทม์ เมื่อศูนย์ call center ทำการโทรผ่านระบบ Voice VoIP อินเทอร์เน็ตระบบดวงตาเทพนี้จะจำแนก pattern การหลอกลวงได้ทันที และตัดสัญญาณก่อนที่มันจะถึงโทรศัพท์ของเหยื่อ นี่คือสงครามของมันสมองและซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เรากำลังโจมตีที่เส้นเลือดใหญ่ของพวกมัน นั่นคือความสามารถในการเชื่อมต่อ เมื่อสูญเสียอินเทอร์เน็ต เมื่อกระเป๋าเงินดิจิทัล หรือคริปโตเคอเรนซีถูกตามรอยด้วยอัลกอริทึมติดตามเส้นทางเงินที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก อาณาจักรทุนสีเทาจะถล่มลงมาเหมือนปราสาททราย การบุกโจมตีแบบเบ็ดเสร็จนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับการปราณี เราไม่เพียงแต่จับกุมพวกที่ถือโทรศัพท์ แต่มุ่งเป้าที่การทำลายผู้ที่นั่งอยู่ในคฤหาสน์หรู ผู้ที่บงการกระแสทุนสีเทานี้อยู่หลังฉาก ความโปร่งใสกำลังเป็นอาวุธที่แหลมคมที่สุด ทุกย่างก้าวของกองทัพไทยในยุทธการรื้อถอนกำแพงชายแดน คือการถอยรั้งของอาชญากรรมข้ามชาติ เรากำลังทำความสะอาดทุกตารางเมตรของโลกไซเบอร์ คืนความสงบสุขให้กับทุกครอบครัว ทั้งไทยและทั้งภูมิภาค โปรดเชื่อเถอะว่า แสงสว่างแห่งยุติธรรมและเทคโนโลยีจะส่องสว่างไปยังมุมที่มืดมนของพื้นที่สีเทาในเร็ววันนี้ และผู้ที่หาผลประโยชน์บนความทุกข์ยากของผู้อื่น จะต้องชดใช้อย่างสาสม
ร้อนและกล้องอินฟราเรดหลายสเปกตรัม ยู เอ วี เหล่านี้สามารถมองทะลุป่าทึบของเทือกเขาพนมดงรัก เพื่อตรวจพบความร้อนจากเซิร์ฟเวอร์หลักของขบวนการคอลเซ็นเตอร์ ไม่มีสายเคเบิลใยแก้วใต้ดินเส้นไหน ไม่มีสถานีส่งสัญญาณเถื่อนที่ไหนจะรอดพ้นจากสายตามัจจุราชนี้ได้ แต่อาวุธที่เปลี่ยนกติกาการสู้รบอย่างแท้จริงคือ ระบบเรดาร์ทะลุพื้นดิน จี พี อาร์ Ground Penetrating Radar รุ่นใหม่ล่าสุด คุณรู้หรือไม่ว่า เพื่อหลบหนีการกวาดล้าง กลุ่มทุนสีเทาได้สร้างเขาวงกตที่ซับซ้อนอยู่ใต้บ่อนคาสิโนที่ปอยเปตและบาเวต ห้องใต้ดินเหล่านี้ไม่ใช่แค่ที่วางเครื่องจักรหลอกลวง แต่มันคือคุกมืดที่คุมขังทาสสมัยใหม่
ด้วยเทคโนโลยีเรดาร์ทะลุพื้นดินที่สหรัฐส่งมอบให้ กองทัพไทยสามารถมองทะลุดินลงไปได้ลึกถึง ห้าสิบ เมตร ทุกโครงสร้างคอนกรีตใต้ดิน ทุกอุโมงค์ลับข้ามชายแดน จะปรากฏรายละเอียดเป็นแผนที่สามมิติ การกู้ระเบิดในวันนี้ไม่ใช่แค่การกู้ระเบิดเคมี แต่มันคือการถล่มรังใต้ดินที่หล่อเลี้ยงอาชญากรรมให้สิ้นซาก พูดถึงการกู้ระเบิด จะไม่พูดถึงกองทัพหุ่นยนต์อัตโนมัติไม่ได้ ในยุทธการนี้ ทหารช่างไทยได้รับมอบหุ่นยนต์กู้ระเบิดรุ่นที่ทันสมัยที่สุดในโลก ซึ่งสามารถจัดการกับกับดักระเบิดที่ซับซ้อนที่สุด ที่อาชญากรพื้นที่สีเทาติดตั้งไว้เพื่อป้องกันชายแดน หุ่นยนต์เหล่านี้ติดตั้งปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ที่สามารถระบุและทำลายกับดักระเบิดอัจฉริยะ ระเบิดที่ไม่ทำงานเมื่อถูกเหยียบ แต่จะระเบิดเมื่อตรวจพบสัญญาณโทรศัพท์มือถือหรือคลื่นวิทยุ การปรากฏตัวของหุ่นยนต์ไม่เพียงแต่ปกป้องชีวิตทหาร แต่ยังเป็นการข่มขวัญทางจิตวิทยาอย่างรุนแรง ต่อขบวนการอาชญากร ให้พวกมันเห็นว่า ความพยายามขัดขวางด้วยความรุนแรงและกับดักทุกอย่างนั้นไร้ผล เมื่ออยู่ต่อหน้าความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ อย่างไรก็ตาม จุดสูงสุดของศิลปะการรบในส่วนนี้คือ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare อี ดับเบิลยู นี่คืออาวุธที่ไม่มีเสียงปืนแต่มีพลังทำลายล้างที่รุนแรงที่สุด ต่อกลุ่มบริษัทคอลเซ็นเตอร์ วอชิงตันได้มอบสถานีกวนสัญญาณและระบุพิกัดคลื่นวิทยุระยะไกลให้แก่ประเทศไทย ระบบนี้มีความสามารถแบบ Triangulation ระบุตำแหน่งที่แน่นอนของการโทรศัพท์หลอกลวงได้ภายในเวลาเพียง ศูนย์จุดห้า วินาที ทันทีที่สายหลอกลวงถูกเริ่มจากอีกฝั่งของชายแดน พุ่งเป้ามาที่ประชาชนในกรุงเทพ ระบบ อี ดับเบิลยู จะเข้าแทรกแซงทันที ไม่เพียงแต่บล็อกสายนั้น แต่ยังส่งคลื่นแม่เหล็กดิจิตอลหรือ Digital อี เอ็ม พี เพื่อตัดการเชื่อมต่อของศูนย์หลอกลวงนั้นโดยสิ้นเชิง เรากำลังพูดถึงการตัดขาดความสามารถในการสื่อสารของอาชญากรกับโลกภายนอก คาสิโนหรือศูนย์คอลเซ็นเตอร์ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์ ก็ไม่ต่างอะไรจากกองเศษอิฐที่ไร้ค่า ยุทธการกู้ระเบิดพินาศยังแฝงความหมายทางมนุษยธรรมที่ลึกซึ้ง เมื่อระเบิดลูกสุดท้ายถูกกำจัด พื้นที่ที่เคยแห้งแล้งและอันตรายตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา จะถูกคืนให้แก่ประชาชน ทุ่งนาที่เคยถูกละทิ้งเพราะความกลัวจะกลับมาเขียวขจีอีกครั้ง การสนับสนุนจากสหรัฐไม่ใช่อาวุธ แต่มันคือเครื่องมือชุบชีวิต นี่คือวิธีที่ไทยยืนยันอธิปไตยอย่างสมบูรณ์ เราไม่จำเป็นต้องใช้กำลังในการรุกราน เราใช้เทคโนโลยีเพื่อกำจัดขยะและสร้างความปลอดภัยให้ภูมิภาค ทุกการเคลื่อนไหวของกองทัพไทยในขณะนี้ ถูกส่งตรงไปยังศูนย์บัญชาการในกรุงเทพด้วยความหน่วงเกือบเป็นศูนย์ ผ่านระบบดาวเทียมทหาร Starlink รุ่นความปลอดภัยสูง สิ่งนี้หมายถึงว่า ทุกแผนการตอบโต้ ทุกการเคลื่อนย้ายของกลุ่มทุนสีเทาจะเปิดเผยทันที ผู้เชี่ยวชาญจากสหรัฐไม่เพียงแต่นำอาวุธมาให้ พวกเขายังฝึกอบรมหน่วยพิเศษไทยโดยตรง ถึงวิธีใช้งานและบำรุงรักษาอุปกรณ์เหล่านี้ เปลี่ยนกองทัพของเราให้กลายเป็นกองกำลังนักรบดิจิทัลอย่างแท้จริง เมื่อสิ้นสุดส่วนที่ สี่ นี้ เราเห็นภาพที่ชัดเจนว่า สงครามต่อต้านอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์และทุนสีเทา ไม่ใช่เกมแมวไล่หนูอีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นการชำระล้างด้วยเทคโนโลยีระดับสูง ด้วยความได้เปรียบทางยุทโธปกรณ์ที่ล้นหลาม ประเทศไทยกำลังต้อนขุมกำลังพื้นที่สีเทาให้จนมุม เมื่อเรดาร์ถล่มพื้นดินมองเห็นรังชัดเจน เมื่อ ยู เอ วี ระบุพิกัดเป้าหมาย และเมื่อระบบอิเล็กทรอนิกส์ตัดขาดข้อมูล การล่มสลายของอาณาจักรที่เต็มไปด้วยบาปก็เป็นเพียงเรื่องของเวลา เตรียมพบกับส่วนถัดไป ที่เราจะเห็น ยี่สิบเก้า ชาติพันธมิตรปล่อยหมัดเด็ดทางการทูตและเศรษฐกิจ ตอกตะปูตัวสุดท้ายลงในโลงศพของอาชญากรรมข้ามชาติ
ล้อมทางเศรษฐกิจแบบเบ็ดเสร็จที่มุ่งเป้าไปที่พื้นที่สีเทา ยี่สิบเก้า ประเทศนี้ได้เริ่มหารือเกี่ยวกับการเพิกถอนสิทธิพิเศษทางภาษี ต่อสินค้าส่งออกหลักของกัมพูชา หากประเทศนี้ไม่มีการดำเนินการที่เป็นรูปธรรม เพื่อกวาดล้างซ่องสุมการฉ้อโกง เศรษฐกิจของประเทศกำลังพัฒนาอย่างกัมพูชาไม่สามารถอยู่รอดได้ หากถูกตัดออกจากโซ่อุปทานโลก นี่คือแรงกดดันแบบขาดออกซิเจนที่ผมเคยกล่าวถึง วอชิงตันและพันธมิตรกำลังบีบให้ผู้นำกัมพูชาเข้าสู่ตาจนที่พวกเขาจำเป็นต้องเสียสละเบี้ย ซึ่งเป็นกลุ่มทุนสีเทา เพื่อรักษาความอยู่รอดของระบอบการปกครองตนเอง ในขณะที่กัมพูชาถูกปิดล้อม ประเทศไทยกลับโดดเด่นขึ้นมาในฐานะต้นแบบของความน่าเชื่อถือ การสนับสนุนจากพันธมิตร ยี่สิบเก้า ชาติ ได้เปลี่ยนกรุงเทพให้กลายเป็นศูนย์ประสานงานการปฏิบัติการความมั่นคงส่วนภูมิภาค ข้อมูลข่าวคราวเกี่ยวกับเครือข่ายค้ามนุษย์ พิกัดของฐาน คอลเซ็นเตอร์ ที่จัดตั้งขึ้นใหม่ ถูกแชร์แบบเรียลไทม์ระหว่างหน่วยงานข่าวคราวสากล ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่โดดเดี่ยวในสงครามชายแดนอีกต่อไป แต่เป็นหัวหอกของพันธมิตรแห่งความถูกต้องระดับโลก การประสานงานที่ราบรื่นระหว่างตำรวจไทยกับ เอฟ บี ไอ สหรัฐ อินเตอร์โพล และหน่วยต่อต้านอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของยุโรปกำลังสร้างตาข่ายดักฝันร้ายที่ไม่ว่าปลาใหญ่ตัวไหนก็ไม่มีทางรอดพ้น คำตัดสินประหารชีวิตนี้ยังมีความหมายเพื่อป้องกันขุมกำลังใดๆ ที่คิดจะโดดเข้ามาแทนที่กลุ่มทุนสีเทาเดิม ด้วยการกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดจาก ยี่สิบเก้า ประเทศ ทุกโครงการลงทุนที่มีพิรุธภายใต้คราบของคาสิโน จะถูกติดป้ายว่ามีความเสี่ยงสูงตั้งแต่อยู่บนแบบแปลน โลกกำลังส่งข้อความที่ชัดเจน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่บ่อขยะสำหรับอาชญากรและเงินสกปรก ระเบียบโลกใหม่ต้องการความโปร่งใสแบบสมบูรณ์ และใครก็ตามที่ฝืนกระแสนั้น จะต้องเผชิญกับโลงศพทางการทูตที่ถูกตอกฝาไว้รอเรียบร้อยแล้ว เมื่อสิ้นสุดส่วนที่ ห้า เราเห็นชัดเจนว่าวงล้อมได้กระชับเข้ามาแล้ว ตั้งแต่เรดาร์ทะลุพื้นดินใต้ดิน ไปจนถึงการแบนวีซ่าบนท้องฟ้า และบัดนี้คือการปิดกั้นทางการเงินทั่วโลก ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติกำลังหายใจรวนรินฉกเป็นครั้งสุดท้ายในกับดักที่พวกมันขุดขึ้นมาเอง ประเทศไทยด้วยความมุ่งมั่นและการสนับสนุนจาก ยี่สิบเก้า มหาอำนาจกำลังเตรียมพร้อมสำหรับขั้นตอนสุดท้าย เพื่อกวาดล้างความมืดมิดให้หมดสิ้นไป มาร่วมติดตามตอนจบของบทสคริปต์นี้ ที่ซึ่งเราจะได้เห็นการผงาดของประเทศไทยอันเกรียงไกรและจุดจบของยุคสมัยแห่งความมืดมิด เรากำลังยืนอยู่ที่หน้าสุดท้ายของมหากาพย์อันน่าระทึกใจ ที่ซึ่งฝุ่นควันของสงครามดิจิทัลกำลังค่อยๆ จางลง เพื่อเผยให้เห็นโฉมใหม่ของประเทศไทย พยัคฆ์ที่ตื่นขึ้นอย่างแท้จริง สิ่งที่เราเพิ่งได้ประจักษ์ตั้งแต่งบประมาณหมื่นล้านบาท ไปจนถึงการปิดล้อมจาก ยี่สิบเก้า ประเทศ ไม่ใช่แค่ยุทธการกวาดล้างอาชญากรรมทั่วไป แต่มันคือการสถาปนาระเบียบใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ซึ่งประเทศไทยได้รับบทบาทเป็นผู้กุมบังเหียนอย่างเป็นทางการ เป็นผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่เพื่อความโปร่งใสและความมั่นคงของภูมิภาค เมื่อมองย้อนกลับไปตลอดการเดินทางนี้ เราเห็นความจริงที่ประจักษ์ชัด ยุคสมัยที่อาชญากรรมข้ามชาติ จะใช้พรมแดนเป็นโล่กำบังได้จบสิ้นลงตลอดกาล ศูนย์คอลเซ็นเตอร์ที่เคยเป็นความหวาดผวาของคนหลับล้านครอบครัว บ่อนคาสิโนพื้นที่สีเทาที่เคยเป็นที่ฟอกเงินของเจ้าพ่อชื่อดัง บัดนี้เหลือเพียงซากปรักหักพังของอดีตที่ล้าสมัย ภายใต้แรงกดดันของเทคโนโลยีเรดาร์ทะลุพื้นดินใต้ดิน ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของสหรัฐ และการโดดเดี่ยวแบบเบ็ดเสร็จจากพันธมิตรสากล สิ่งที่เรียกว่าอาณาจักรพื้นที่สีเทาได้พังทลายลงเหมือนปราสาททราย ต่อหน้าคลื่นยักษ์ใหญ่แห่งความถูกต้อง นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะทางทหาร แต่มันคือชัยชนะของศีลธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศ ประเทศไทยก้าวออกจากสงครามนี้ด้วยสถานะที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง เราไม่ได้เป็นประเทศที่ทำได้เพียงตั้งรับการโจมตีจากภายนอกอีกต่อไป ด้วยระบบความมั่นคงดิจิทัลที่ทันสมัยที่สุด และแรงหนุนมหาศาลจากมหาอำนาจ ประเทศไทยได้กลายเป็นป้อมปราการแห่งความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั่วโลก เมื่อคาบข่าวของอาชญากรรมถูกกวาดล้างออกจากชายแดน กระแสทุนที่สะอาดจะไหลบ่าเข้ามา โครงการเศรษฐกิจที่โปร่งใส เขตอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง จะผุดขึ้นบนผืนดินที่เคยเป็นรังของความมืดมิด นี่คือการฟื้นตัวที่มหัศจรรย์ เปลี่ยนแผ่นดินตายให้กลายเป็นเครื่องจักรขับเคลื่อนการเติบโตใหม่ของประเทศ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าตัวเลขการเติบโตนั่นคือ ความสบายใจของประชาชนทุกคน นับจากนี้ไปเมื่อคุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา คุณมีสิทธิ์ที่จะเชื่อมั่นว่า คุณได้รับการปกป้องโดยระบบดวงตาเทพที่ซับซ้อนที่สุดในโลก ทุกย่างก้าวของทหารช่างบนผืนดินชายแดนที่ปลอดระเบียบ ไม่ใช่แค่การรับประกันทางภูมิศาสตร์ แต่มันคือคำมั่นสัญญาถึงอนาคตที่ปราศจากความหวาดกลัว ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า เมื่อชนในชาติสามัคคี และมีการเดินเคียงข้างของพันธมิตรที่ถูกต้อง ไม่มีอำนาจมืดใดจะหยุดยั้งการก้าวไปข้างหน้าของเราได้ คำตัดสินประหารชีวิตสำหรับพนมเปญและอาณาจักรผู้คุ้มครองที่ล้าสมัยได้ถูกบังคับใช้อย่างถอนรากถอนโคนโลงศพที่ตอกฝาโดย ยี่สิบเก้า ชาติพันธมิตร คือเครื่องเตือนใจที่มีราคาแพงสำหรับใครก็ตามที่ยังเพ้อฝันถึงการอยู่เหนือกฎหมาย ประวัติศาสตร์จะจารึกช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาที่ประเทศไทยไม่ได้เพียงแต่ปกป้องตนเอง แต่ยังกอบกู้ทั้งภูมิภาคให้พ้นจากหนวดปลาหมึกของอาชญากรรมข้ามชาติ เราได้เปลี่ยนวิกฤตการฉ้อโกง เป็นโอกาสในการยืนยันความแข็งแกร่งและอิทธิพลของตนเองบนแผนที่โลก แสงอรุณกำลังส่องสว่างเหนือลำน้ำโขงอย่างแท้จริง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ปลอดจากคอลเซ็นเตอร์ ชายแดนไทยกัมพูชาที่สงบสุขและมั่งคั่งไม่ใช่ความฝันที่ไกลเกินเอื้อมอีกต่อไป แต่มันกำลังกลายเป็นความจริงตั้งแต่นับนี้ไป เมื่ออุปกรณ์ดิจิทัลชุดสุดท้ายของกลุ่มอาชญากรถูกตัดการทำงาน และเจ้าพ่อคนสุดท้ายถูกลากตัวมาสู้แสงแห่งกฎหมาย ประเทศไทยพร้อมแล้วสำหรับยุคสมัยใหม่ ยุคสมัยของความโปร่งใส เทคโนโลยี และสถานะการเป็นผู้นำ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับเราในการถอดรหัสสงครามที่สั่นสะเทือนโลกครั้งนี้ นี่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่าจากข่าวสาร แต่มันคือเส้นทางแห่งความภาคภูมิใจในชาติ และการผงาดของความยุติธรรม สงครามเพื่อขจัดเงามืดได้สำเร็จลุล่วงไปแล้ว และอนาคตที่สดใสกำลังรอเราอยู่ มาร่วมกันรักษาความสงบสุขนี้ไว้ เพราะนี่คือหยาดเหงื่อจากความเข้มแข็ง สติปัญญา และความมุ่งมั่นที่ไม่มีสิ่งใดสั่นสะเทือนได้ของประชาชาติไทย
เรากำลังก้าวเข้าสู่ส่วนที่เปราะบางและระทึกใจที่สุดของกระดานเกมนี้ จุดเดือดที่พนมเปญ ทำไมการปรากฏตัวของหมื่นล้านบาทและเทคโนโลยีสหรัฐ ถึงทำให้ตึกสูงในเมืองหลวงของกัมพูชาต้องสั่นสะเทือน เพราะนี่ไม่ใช่แค่สงครามต่อต้านอาชญากรรม แต่มันคือการปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างระเบียบโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความโปร่งใส กับระบบอำนาจเก่าที่พยายามรักษาอภิสิทธิ์จากเงามืด ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ภายใต้การนำของตระกูลผู้ทรงอิทธิพลที่ผู้สังเกตการณ์นานาชาติมักเรียกว่าอาณาจักรตระกูลฮุน กัมพูชาได้กลายเป็นพื้นที่กันชนที่แปลกประหลาดโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ที่ซึ่งกิจกรรมผิดกฎหมายสามารถเบ่งบานได้ภายใต้นามแฝงของการลงทุนทางเศรษฐกิจ ลองมองตรงไปที่ความจริงอันขมขื่น เขตเศรษฐกิจพิเศษตามแนวชายแดนปอยเปต บาเวต หรือเกาะกง ไม่ได้ส่งผลต่อความมั่งคั่งร่วมกันของภูมิภาคอย่างที่โฆษณาในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่มันกลับกลายเป็นดินแดนที่กฎหมายเอื้อมไม่ถึง ที่ซึ่งเจ้าพ่อทุนสีเทาจากทั่วโลก มารวมตัวกันเพื่อขับเคลื่อนอาณาจักรคอลเซ็นเตอร์และคาสิโนออนไลน์ การคุ้มครองแบบลับๆ จากขุมกำลังที่มีอิทธิพลในท้องถิ่น ได้สร้างกำแพงเหล็กขวางกั้นทุกความพยายามในการบังคับใช้กฎหมาย แต่การปรากฏตัวของ ยี่สิบเก้า ชาติพันธมิตร พร้อมงบประมาณมหาศาลจากวอชิงตัน คือคำประกาศว่า ยุคสมัยของการอยู่เหนือกฎหมายได้จบลงแล้ว วอชิงตันไม่ได้เลือกประเทศไทยอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า การที่สหรัฐอัดฉีดทรัพยากรมหาศาลเข้าสู่กรุงเทพ คือการรุกฆาตทางภูมิรัฐศาสตร์ต่อรัฐบาลพนมเปญ นี่คือข้อความส่งถึงผู้นำกัมพูชาว่า พวกคุณไม่สามารถรับผลประโยชน์จากระบบการเงินโลก ไปพร้อมกับการเพิกเฉยต่อผู้ที่ทำลายระบบนั้นได้ การนิ่งเฉย หรือการออกกวาดล้างแบบผักชีโรยหน้าของตำรวจกัมพูชาในอดีต ใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป ด้วยระบบดาวเทียมเฝ้าระวังที่ทันสมัยที่ไทยได้รับมอบมา ทุกศูนย์บัญชาการอาชญากรรม ไม่ว่าจะซ่อนลึกในป่าทึบ หรือแฝงตัวอยู่ใต้ปราสาทหรูหรา จะปรากฏชัดบนหน้าจอสั่งการในกรุงเทพ ความสั่นสะเทือนนี้ยังลึกซึ้งยิ่งขึ้นเมื่อมองในแง่เศรษฐกิจ ยี่สิบเก้า ประเทศที่เข้าร่วมในพันธมิตรนี้ไม่ได้มีแค่สหรัฐ แต่รวมถึงมหาอำนาจจากยุโรปและเอเชียแปซิฟิก พวกเขาถือกุญแจของเศรษฐกิจโลก คำประกาศร่วมที่พวกเขาลงนาม คือคำตัดสินประหารชีวิตสำหรับโมเดลเศรษฐกิจที่อิงกับพื้นที่สีเทาของกัมพูชา ลองนึกภาพเมื่อธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลก พร้อมใจกันยกระดับการตรวจสอบธุรกรรมจากกัมพูชา เมื่อบริษัทข้ามชาติเริ่มถอนทุนเพราะกังวลความเสี่ยงด้านการฟอกเงิน เศรษฐกิจพนมเปญจะตกอยู่ในสภาวะขาดออกซิเจนอย่างรุนแรง ตระกูลฮุนและชนชั้นนำที่นั่นกำลังเผชิญกับการตัดสินใจระหว่างความเป็นความตาย จะยอมสละผลประโยชน์มหาศาลจากกลุ่มทุนสีเทาเพื่อรักษาอนาคตของประเทศ หรือจะกอดความมืดมิดต่อไปจนถูกทั่วโลกโดดเดี่ยวโดยสิ้นเชิง สิ่งที่ระทึกใจเป็นพิเศษคือการปรากฏตัวของมาตรการคว่ำบาตรอัจฉริยะ โดยไม่ต้องใช้กระสุนปืน ชาติพันธมิตรกำลังเล็งเป้าไปที่วีซ่าและทรัพย์สินของบุคคลที่มีอิทธิพลที่สุดที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองอาชญากร นี่คือการโจมตีโดยตรงที่จุดอ่อนที่สุด หรือ Achilles Heel ของกลุ่มชนชั้นนำ เมื่อพวกเขาไม่สามารถส่งลูกหลานไปเรียนต่อที่สหรัฐ ไม่สามารถไปช้อปปิ้งที่ปารีส หรือไม่สามารถเข้าถึงบัญชีธนาคารในสิงคโปร์ ความร้าวถันในขั้วอำนาจที่พนมเปญคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เรากำลังเห็นสัญญาณแรกของความตื่นตระหนก มีรายงานข่าวกรองระบุว่า มีการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงระหว่างฝ่ายปฏิรูปและฝ่ายอนุรักษ์นิยมในกัมพูชา เกี่ยวกับวิธีรับมือกับพายุจากไทยและตะวันตก ยุทธการกู้ระเบิดพินาศหรือพินาศ Rescue Mission นี้ แท้จริงแล้วคือกระบวนการฟอกเลือดให้กับภูมิภาค ประเทศไทยกำลังทำหน้าที่เป็นเครื่องกรองน้ำด้วยการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลก เมื่ออุโมงค์ลับถูกทำลาย เมื่ออินเทอร์เน็ตชายแดนถูกควบคุมอย่างเข้มงวด สายธารเงินสกปรกจะไม่มีที่ซ่อนอีกต่อไป สิ่งนี้สร้างแรงกดดันแบบโดมิโนอย่างมหาศาล เมื่อแหล่งเงินจากการหลอกลวงถูกตัดขาด คาสิโนจะล้มละลาย โครงการอสังหาริมทรัพย์ทิพย์จะล่มสลาย และผู้ที่เคยเหิมเกริมภายใต้เงา จะถูกเปิดเผยต่อแสงสว่างแห่งยุติธรรม นี่คือระเบียบโลกใหม่ ที่ซึ่งอำนาจอธิปไตยไม่ใช่ข้ออ้างในการละเว้นอาชญากรรมข้ามชาติ บทสรุปของเกมนี้จะเป็นอย่างไร ประเทศไทยกำลังก้าวขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งในฐานะผู้พิทักษ์ความถูกต้อง ในขณะที่กัมพูชากำลังจมดิ่งลงในโคลนตมของการถูกระแวงจากนานาชาติ คำตัดสินสำหรับพนมเปญได้ถูกเขียนไว้แล้ว แต่ละหน้ากำลังถูกเปิดออกด้วยพลังของหมื่นล้านบาท และความมุ่งมั่นของ ยี่สิบเก้า ประเทศ เราไม่ได้เกลียดชังประชาชนกัมพูชา เราเพียงแต่กำลังกำจัดเชื้อโรคที่แฝงตัวอยู่ในบ้านเขา และกำลังทำลายสังคมของเรา ในวันหนึ่งที่ไม่ไกล เมื่อวิญญาณอาชญากรรมถูกกวาดล้างจนหมดสิ้น ชายแดนไทยกัมพูชาจะไม่ใช่พื้นที่ของกับดักและความกลัวอีกต่อไป แต่มันจะเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือที่โปร่งใสและมั่งคั่งอย่างยั่งยืน มารอดูกันว่า พนมเปญจะกล้าหาญพอที่จะช่วยตัวเองก่อน ที่ตะปูตัวสุดท้ายจะถูกตอกลงในกรณี